สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หนุ่ม กรรชัยตรวจร่างกายพบฮอร์โมนเพศชายลดลง กำลังเข้าสู่วัยทองแล้ว เรียกได้ว่าช่วงนี้ไม่สบายบ่อยมากๆ จนทำให้ FC เป็นห่วงกันอย่างมากมายสำหรับพิธีกรสุดหล่ออย่างหนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอย ที่ช่วงนี้อาจจะต้องหันมาดูแลตัวเองมากขึ้น และโหมงานหนักให้น้อยลง ซึ่งเจ้าตัวนั้นอายุ 52 ปี แต่บอกเลยว่าหน้าตายังสดใสและหล่อสุดๆ จนล่าสุดหมอแล็บแพนด้าได้ออกมาโพสต์ภาพที่ถ่ายพร้อมหนุ่ม กรรชัย ก่อนระบุข้อความว่า พี่หนุ่มไปตรวจร่างกายมา ปรากฏว่าฮอร์โมนเพศชายลดลง เพราะกำลังย่างเข้าสู่วัยทอง แกอายุ 52 ปีแล้ว แต่กลับมาที่เบ้าหน้าตัวเอง อายุ 42 ปี ฮ่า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  เล่นเอาเหล่า FC แห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม อาทิเช่น น่าจะเป็นที่มุมกล้องมากกว่าครับหมอ สู้ๆ ครับ อีกท่านบอกว่าแก่ถาวรค่ะ อายุ 62 หน้าก็แก่เท่านี้ ดีใจด้วยนะคะ ปล่อยคุณหนุ่มไปเถอะ อีกท่านบอกว่าหมอครับ ผม 32 ยังดูว่าแกดูหนุ่มกว่าผมเลยครับ อีกท่านบอกว่าเลิกคบพี่หนุ่มเถอะหมอ แกทำให้หมอดูแย่อะ เป็นต้น ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ ขอบคุณครับ